กับดีชาว Brawl Stars ทุกคนทุกท่านด้วยครับอยู่กับผม โอเมก้านะ ก็วันนี้ผมก็จะมา รีวิว skin การเติมบัมพัดนะ ที่วันก่อนเติมไปนะร้อยสิบเก้าบาทนะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น โอเมก้านะ ก็ ก็กระดีเราเนี่ยผมก็เปลี่ยนไปนะ เพราะว่าซ้ำกันไม่ได้นะ มันเดี๋ยวมันจะเรียกเยอะนะ เรียก เรียกซ้ำกันก็ไม่ได้นะ ก็เปลี่ยนเป็นโอเมก้านะ ของโอเมก้านะ หรือทับโอ หรือว่าทับของโอเมก้านะ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว skin แมนดี้นะ แมนดี้ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นแมนดี้นะ ตัวนี้เนี่ย รู้สึกว่ามัน แบบ ผมจะพาไปรีวิวนะ มา อันนี้คือแมนดี้นะ ตัวทำ damage นะ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะรีวิวก่อน เดี๋ยวผมจะรีวิวลองใช้ก่อนนะ จะพึ่งไปรับนะ ก็ลองใช้ก่อน โอเคนะครับทุกคนนะ คือ damage มันเนี่ย ถ้าเลเวลหนึ่งจริงๆเนี่ย damage มันแรงมากทุกคน ถ้ามันไม่ใช่เลเวลสิบเอ็ดมันก็ไม่แรงนะ อันนี้คือเลเวลหนึ่งอยู่นะ แรงมากนะทุกคนนะ แรง แรงมากเลยนะ ก็มาดู stun นะ มาดูอาวุธก่อนนะ อาวุธเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะไม่เปลี่ยนนะ ไกลแล้วก็ใกล้ไม่เปลี่ยนนะทุกคนนะ อาวุธเนี่ยจะเป็นถ้าไม่ตายนะ ถ้าไม่ตายเนี่ย damage เยอะมากเลยนะทุกคนนะ สามพันนะ น่า น่าจะสามพันแปดสิบมั้ง เออไม่ใช่ดิ สองพันนะ สองพันห้านะทุกคนนะ ถ้าอัพเลเวลหนึ่ง สองพันห้านะ โอเคนะทุกคนนะ อัพเลเวลหนึ่ง สองพันห้าแล้วก็มีลักษณะเนี่ยเห็นไหม เป็นลูกหลักกิม หลักหลักหลักกิมนะ ก็ ดูไปดูมามันก็เหมือนนักร้อง ไม่ใช่ดี มันก็เหมือนไอ ไอที่มีมงกุฎน่ะ เออ มันที่เป็นไอทีมมงกุฎนะทุกคนนะ ก็ถ้าใครได้ยินเสียงเบาเสียง เสียงดังก็ ก็สามารถบอกได้นะ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวแมนดี้นะ อันนี้คือตัวทำ damage นะ เราสามารถไปรับได้นะ รับจากบอพาร์ตนะ คือผมเติมไปเนี่ย เติมไปเยอะมากเลยนะ ช่วงหลังๆมาก็ไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่นะ คือติดธุระนะ เอาง่ายๆนะคนนะ ติดธุระมากเลย วันนี้ก็จะมา รีวิว skin แมนดี้นะคนนะ ตัวใหม่ของของตัวตึงของ Brawl Stars นะ บอกว่าตัวตึงมากเลยนะ ตัวตึงตัวตึงนะ ก็วันนี้ก็มารับกันนะแมนดี้ตัวตัว ตัวสวยมากนะ สวยกับคนนะ กับ สวยกับคนนะ สวยกับแมนดี้ตัวตึงนะ เราก็จะมารับกันนะ เดี๋ยวขอ นะ รับ รับเป็นนี่ก่อนก็ได้นะ เป็นนี่รับก่อนก็ได้ อ่ะ นี่ โอ้โห สายยาไม่เปลี่ยนเลยนะ สายยาตัวตึงนะ brawler ใหม่นะ เป็นแมนดี้นะ ตัวทำ damage นะ brawler เนี่ยห้าทับสิบหกนะ จะมี brawler เนี่ย อันนี้คือไม่เกี่ยวนะ วันอันนี้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกครั้งนะ เพราะว่า รู้สึกว่า เนื้อเรื่องมันจะยาวนะ ก็ ก็เราจะมารีวิวกันนะทุกคนนะ ก็จะเป็นแมนดี้นะ ตัวใหม่นะของเรานะ คือพอดีเมื่อกี้ เมื่อกี้ ผมลงกด กดดับ เครื่องนะ ก็มาต่ออีกนะแมนดี้เนี่ยจะเป็นตัวทำ damage นะ เรามาเอ่านอ่านเนื้อเรื่องกันก่อนนะทุกคนนะ วันนี้เนี่ยเป็นน้ำตาลตกนะ ก็แวะไปที่ร้านนะ ก็ลูกกวาดของสายลุงเนี่ยของแมนดี้ สีจำไว้นะ เด็กๆ ลูกกวาดของแมนดี้เนี่ยจะให้เธอ happy นะ ก็จะเป็นของแมนดี้นะ เราจะไปดู พลังชีวิตเนี่ย ในตัวของมันเนี่ย สองพันแปด นะ ความเร็วเคลื่อนที่ปานกลางนะ พลังโจมตี เครื่องจ่าย อ่า เครื่องจ่าย โจมตีนะ ก็จะเป็นเครื่องจ่ายนะทุกคนนะ เป็น เป็นแมนดี้เนี่ยยิงลูกกวดนะ จากเครื่องจ่ายของลูกกวดขณะยืนนิ่งๆนะ แมนดี้จะทำให้โฟกัสมากขึ้นและเพิ่มระยะการโจมตีนะ อันนี้คือของแมนดี้นะ ความเสียหายพันสองครับ แล้วก็ระยะไกลนะ แล้วก็ความเร็วปานกลางนะ ก็จะมาดูท่าไม้ตายนะ ท่าไม้ตายของของ ของแมนดี้เนี่ยเป็นเลเซอร์น้ำตาแสนหวานนะ ก็มาอ่านกันนะเป็นนี่จะเป็นเลเซอร์น้ำตาลที่ทะลุผ่านศัตรูนะสิ่งแวดล้อมนะ สิ่งจะ สร้างความเสียหายให้อย่างรุนแรงนี่คือแมนนี่ของท่าไม้ตายนะ ความเสียหายเนี่ย สองพันห้าร้อย นะ ระยะไกลนะทุกคนนะ ก็มาดูกันนะ นี่นะเป็นตัวทำ damage รู้สึกว่ามันน่าจะได้นะ แต่ถ้าไปดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูประภากันนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหมประภาตอน พลังเจ็ดสิบนะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือเป็นสเก็ตบอร์ด อ่า สเก็ตบอร์ดพุ่มไม้นะ มี มี มีพุ่มไม้ วงกตนะ มีวงกตในหัวมันด้วยนะ จะมีเพชรอัญมณีนี่หว่านะ เป็น เป็นเต็มด้วยอัญมณีนะ กระเป๋าเป็นอัญมณีนะ แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก็เต็มอัญมณีไปด้วยนะ ก็จะเป็นโหดร้ายมากนะ เป็นแมกมานะ เป็นแมกมา แมนนี่นะ จะเป็นลาวา หรือว่า เป็นแมกมาเนี่ย คือเป็นแมกมาเนี่ยคือลาวานะทุกคนนะจำไว้นะ อันนี้คือแมนดี้นะ ลาวานะ อันนี้คือเนี่ยเห็นไหมจะมีน้ำพุเป็น อัญมณีนะ damage ของเขาเนี่ยไม่เปลี่ยนนะทุกคนนะ เรามาดูอันนี้ก่อน เรามาดูท้าไม่ตายก่อนว่าเปลี่ยนไหม ถ้า แต่ถ้าไม่ตายเนี่ยจะมี พุ่งข้นเป็นน้ำกระจายออกมาแล้วก็ ปล่อย อ่า ปล่อยเป็นผีสิง ล่องหนนะ เห็นไหม ผีสิงเหมือนผีสิงล่องหนนะเป็นกระจายผีสิงล่องหนนะ แล้วก็มีทะลุไฟด้วยนะทุกคนนะเขาไม่พอนะทุกคนนะ มี อันหน้าหลักของเขาด้วยนะ ก็แค่นี้นะ เราไปรีวิวกันเลย ก็ รีวิวกันเลยนะ จะมาอัพกันนะทุกคนนะ อัพกี่กันเลยสามสองหนึ่งอัพเลยนะทุกคนนะ เนี่ยพลังเนี่ยเห็นไหมพลังจะมีสองพันเก้าร้อยสี่สิบมาเรามาเรามาดูดีกว่าว่า พลังที่สองเนี่ยจะเป็นมันจะเปลี่ยนแปลงไหมว่าถ้า damage กับถ้าไม่ตายนะเรามาดูกันทุกคนนะ ถ้ามันจำเขาเนี่ย ก็โอ้โหจากพันสองเป็นพันหกนะพันสองหกสิบนะ เห็นไหม จะเปลี่ยนทีละขั้นนะ ขั้นสองสามก็เปลี่ยนที่เป็น damage เลยนะ ก็ สองพันห้ายี่ห้านะ damage ต่อต่ออัพ อัพเรื่อยนะทุกคนนะ ต่อไปอัพต่อไปเลยนะ พลังสามนะ พลังชีวิตเนี่ยสามพันแปดนะ เมื่อกี้สองพันนะ เมื่อกี้สองพันเก้า เมื่อกี้สองพันเก้าแปดสิบโอ้โห ขึ้นทีละหนึ่งร้อยนะ พลังชีวิตคือหนึ่งร้อยต่อ ถ้าไม่ตาย ดูถ้าไม่ตายก่อนนะ เลเวลต่อไปพลังที่สามนะ ถ้าไม่ตายทำให้สามพันสามนะอุ้ยพันสามเลยทุกคนนะ เมื่อกี้พันสองห้าสิบนะ อันที่สองนะ อันนี้คือพันสามนะ เดี๋ยวมาอัพเลเวลก่อน โอ้โหสองพันเจ็ดห้าสิบเมื่อกี้ สองพัน หกไหมเมื่อกี้สองพันหกนะ อัพต่อไปเลยทุกคนนะ ต่อไปจะเป็นสามพันสองยี่สิบนะเรามาดูกันว่าสามพันสองยี่สิบเนี่ย ถ้าไม่ตายของมันเนี่ย พลังชีวิตสามพันสองยี่สิบเนี่ย จะได้ damage เท่าไหร่นะ damage ของมันพันสามแปดสิบนะ อันนี้คือพันสามแปดสิบนะทุกคนนะ นี่ไปทีละขั้นนะ เนี่ยเห็นไหม สองพันเจ็ด อันนี้คือสองพันแปดเจ็ดสิบห้านะ ก็ มาอัพเวลสี่กันเลยนะ เวลสี่เท่าไหร่ เวลสี่สามพันสามหกสิบนะ สามพันสามหกสิบเนี่ย ต่อ ถ้าไม่ตายเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะมาดูกันนะ ต่อถ้าไม่ตายได้เท่าไหร่นะมาดูกันเลยนะ นี่ถ้าไม่ได้ได้พันสี่แล้วคนนะพันสี่อืมพันสี่เลยพันสี่เลยน้องแมนดี้ของเราพันสี่เลยนะ เปลี่ยนไปซะเยอะเกินนะน้องแมนดี้เราเติบโตได้เร็วมากนะ พลังชีวิตเติบโตได้เร็วมากน้องแมนดี้เราได้ได้สามพันตรงถ้วนเลยนะสามพันถ้วนเลยนะผมเป็นน้องแมนนี่เรา เราไปอัพเลเวลหก เลเวลหกได้เท่าไหร่สามพัน สามพันห้าถ้วนนะเรามาดูกันสามพันห้าถ้วนเนี่ย damage ของมันตรงๆแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะเรามาดูกันเลยนะแมนนี่ของเราจะน้องแมนนี่ของเราจะได้เท่าไหร่นะเรามาดูกันเลยนะ damage ของเราเขาเนี่ยจะมีพันห้านะต่อ พันห้าแล้วคนนะนี่เห็นไหม จะมีพันห้า ก็จะมี นี่เห็นไหม ก็จะมีแค่นี้นะ แล้วก็ นี่อ่า อาวุธของเขาเนี่ยจะมีพันห้านะโหพันห้านะพันห้าเลยนะ เนี่ย อาวุธเขามีพันห้าเลยนะคนแมนดี้ โหสามพันหนึ่งยี่ห้าเลย โหเยอะมากเลยนะเลือดของเขาเนี่ย damage ของเขาเยอะมากเลยต่อไป up level ต่อ ตัวพลังเจ็ด พลังเจ็ดอาวุธ อาวุธค่าสถานะแตกแล้วนะ ก็จะมาอัพกันเลยนะทุกคนนะ อันนี้คือสามพันหกสี่สิบนะ สามพันหกสี่สิบเนี่ย มาดูกันนะสามพันหกพลังชีวิตพลัง damage มันจะเท่าไหร่นะทุกคนนะ damage จะเท่าไหร่ damage น้องมินนี่จะเท่าไหร่นะน้องน้องน้องจะสู้หรือเปล่านะสู้หรืออ่อน อันนี้คือพันห้าหกสิบเลยนะโหน้องมินนี่เยอะมากเลย เยอะมากเลย damage เยอะมากเลย เดี๋ยวมาดูกันนะ อาวุธสามพันสองห้าสิบอืมสามสองห้าสิบเลยนะต่อไป อัปเกรดพลังที่แปด ต่อไปพลังที่แปดนะพลังที่แปดนะสามพันเจ็ดแปดสิบนะเราดูก็สามพันเจ็ดแปดสิบเนี่ย ถ้าไม่ตายเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะเราดูกันเลย น้องมินนี่ของเราพลังสาม สามพันเจ็ดเจ็ดสิบเนี่ยแปดสิบเนี่ยจะได้เท่าไหร่โอ้ พลังพันหกยี่สิบนะพันหกยี่สิบเนี่ยจะได้เท่าไหร่มาดูกันนะพลัง พันหกได้ยี่สิบเท่าไหร่ โอ้น้องมินนี่เราไปไกลมากเลยน้องน้องมินเราฉลาดมากเลยนะอืมถ้าไม่ตายเข้าไปตรงเป๊ะนะอือสามพันห้า สามพันสามเจ็ดสิบห้านะของแมนนี่น้องแมนนี่เราถ้าไม่ตายนะมาดูของไปเลยอัปเกรดพลังที่เก้า อัปเกรด น้องแมนนี่ได้เท่าไหร่ ได้สามพันเก้ายี่สิบนะพลังชีวิตเนี่ยได้สามพันเก้ายี่สิบนะ แล้วมาดูกันนะสามพันเก้ายี่สิบเนี่ย ถ้าไม่ตายจะได้เท่าไหร่นะทุกคนนะ พลังก็ไม่ได้เท่าไหร่ ได้พันหกแปดสิบเลยนะพันหกแปดสิบของเราแหละจะจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะเรามาดูกันเลย น้องแมนนี่จะเป๊ะเหมือนเดิมไหม น้องแมนนี่เข้าไปพุ่งเข้าไปสามพันห้าถ้วนเลยน้องแมนนี่เอา เอาเรื่องอยู่นะ มาดูกันนะเดี๋ยวมาอัพ เอานี้ก่อน พุ่งเข้าไปน้องแมนนี่น้องแมนต้องการค่าพลังค่าพลังน้องมินอ่อนแล้วนะตอนนี้น้องแมนนี่บอกว่าอยากได้สักพลังสิบเอ็ดอืมเราซุ่มทุ่มเทมากเลยเราสู้ชีวิตกับน้องแมนนี่มากเลยสู้ชีวิตมากเลยนะ สู้ชีวิตกับน้องแมนนี่มากเลย โอเค เราสู้ชีวิตมากเลยต่อไป น้องมินนี่ของเราอยากได้อยากได้น้องมินน้องมินนี่ของเราอยากได้ ก็ ไปนะน้องน้องมินนี่ของเรา ก็เสร็จแล้วนะน้องมินนี่ต่อไปน้องมินนี่อยากได้พลังสิบเอ็ดนะเราต้องสู้สู้ชีวิตไปนะ ต่อไปพลังสิบนะพลังสิบของเราอืมนั่นก็ไปสวยนะ ได้สี่พันหกสิบนะ สี่พันหกสิบเนี่ยจะได้เท่าไหร่นั้นมาดูกันนะ เออไม่ ต่อไปนะพลังหกสี่พันหกสิบเนี่ยถ้า damage มันจะได้เท่าไหร่นะเราดูนะก้าสถานะได้เท่าไหร่นะทุกคนนะมาดูกันนะทุกคน อือ เนี่ย พันเจ็ดสี่สิบนะลองดูกันนะ พลังเจ็ดแปดสี่สิบเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะ พุ่งเข้าไปนะได้สามพันหกยี่สิบห้านะทุกคนนะ มาน้องมินนี่บอกว่าอยากได้อีกนะอืมเต็มใจมากเลย น้องน้องมินนี่เราอยากได้มากอีกนะ น้องมินนี่บอกว่าอยากอยากได้อีกนะ โหอยากได้อีกนะน้องมินนี่น้องมินบอกว่าไม่พออยากได้อีกอ่ะน้องมินนี่อืมน้องมินนี่บอกว่าอยากได้อีก เดี๋ยวเราเอาหมดเอาหมดเลยนะน้องมินนี่อยากได้เราเอาหมดเลย น้องมินนี่บอกว่าอยากได้นะอยากได้อันนี้ก็อยากได้นะ อิโมจิน้องมินนี่บอกว่าอยากได้นะ แล้วก็ทุ่มเทไปมากเลยนะ น้องมินนี่เราอยากได้โอ้โหอยากได้มากเลย น้องมินนี่บอกเรา ทุ่มเทมากเลยกับ การได้นะโอ้โหน้องมินนี่บอกว่าอยากได้มากเลย ลองดูกันก่อนว่าได้ไหม หกร้อยหกร้อยพันสอง พัน นี่เห็นไหม เหรียญเยอะมากเลยยับยับไปหมดเลย ยับไปหมดเลยโอ้โห หมดแล้วนะ น้องมินบอกเราอยากได้นะ รับไปเลยนะน้องมินนี่น้องมินบอกว่ามันอยากได้อีก มันไม่พอ ไปอีกนะ พลังสิบ ดันไป น้องมิมี่บอกว่าอยากได้อันนี้บ้างนะน้ำเชื่อมน้ำตาล damage นะบอกว่าอยากได้นะ น้องแบบนี้บอกว่าอยากได้นะทุกคน น้องมี่บอกว่าเราอยากได้นะ ก็ไปกันเลย ก็สถานะตอนนี้ สถานะตอนนี้ตอนนี้สี่พันสองทั่วแล้วนะอืมสี่พันสองของแมนนี่เนี่ย จะได้เท่าไหร่นะทุกคนนะ อืม จะได้เท่าไหร่นะทุกคนนะ ก็อืมน้องน้องอยากได้นะ น้องโมนิโอได้แล้วนะ โอ้โหได้สามพันเจ็ดแปดสิบนะ ได้สามพันเจ็ดแปดสิบเลยนะน้องมินนี่ ได้สามพันเจ็ดแปดสิบก็ นี่นะ damage ของของพันแปดสิบถ้วนนะ ก็ได้แล้วนะ เราไปดูเราไปรีวิวน้ำเชื่อมของดา คาราเมลกันนะ ไปนะน้องมินนี่ต้องสู้แล้วนะน้องมินนี่ ทำคิวกันนะน้องมินนี่ น้องมินนี่เอาอะไรดีอะ คิวนี้ดีกว่าน้องมินนี่ไหม เดี๋ยวค่อยทำดูก่อนน้องมินนี่นะ น้องมินนี่บอกอืมทำมากเลยน้องมินนี่ น้องมินนี่ของเราอืมสู้ชีวิตมากเลยน้องน้องมินนี่ของเราไปเลยจัดไป จัดไปสตาร์ให้น้องมินนี่ให้ให้ดีใจนะ โอ้เกิดมาก็ น้องมินนี่ก็ สวยเลยน้องมินนี่น้องมินนี่ของเรา สวยมากเลยโอ้โหดันไม่ถึงเลยนะน้องมินนี่ น้องมินนี่ของเรา น้องมินนี่ของเราโอ้น้องมินนี่ตายเอาใหม่เอาใหม่น้องมินนี่เอาใหม่น้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอไป รีวิวตรงนี้ก่อนคาราเมลก่อน โอ้กวดน้ำเชื่อม เม็ดนะถัดไปนะจากเครื่องจ่ายของลูกกวาดของเบนนินทำให้ศัตรูยิงเข้าไปอีก สองพันห้าร้อย เรามาดูกันนะน้องมินบอก ไปรีวิวกันนะน้องน้องมินนี่บอกจะไปรีวิวไปจะไปให้น้องมินนี่สักตานั้นหน่อย สักตาของเรา ยังไง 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 น้องมินนี่บอกว่าอยากได้ได้จัดไป จัดไปน้องมินนี่พุ่งขึ้นไปเลย พุ่งขึ้นไป เดี๋ยวนะอันนี้มันไม่เกี่ยวอันนี้มันไม่เกี่ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องมินนี่ก่อน จะเป็นน้ำเชื่อม จะเป็นน้ำเชื่อมเดินช้านะน้องมินนี่บอก บอกน้องมินนี่ไว้นะเป็นน้ำเชื่อมชานะน้องมินนี่ยังไม่รู้นะน้องมินนี่เพิ่งมาใหม่เพิ่งไม่รู้ว่า ของพอสตาร์เนี่ยเขาให้อะไรนะของมินนี่นะ เล่นคันตักตาแล้วก็จะไปแล้วนะน้องมินนี่บอกว่าจะไปพักแล้วนะน้องมินนี่ ปวดหัวแล้วนะ เดี๋ยวขอเล่นสักตากันนะน้องมินนี่ร้องไห้แล้วนะ อืมน้องมินนี่อย่าเพิ่งหัวเราะนะ ตอนนี้ ตั้งใจหน่อยนะน้องมินนี่อย่าเพิ่งหัวเราะนะ น้องน้องมินนี่บอกว่าหัวเราะมากเลยนะกับการเล่นอืมน้องมินนี่ก็ตายไปนะ เพราะว่าน้องมินนี่หัวเราะนะ โอ้น้องมินนี่ น้องมินนี่ น้องมินนี่ไม่พอใจเรามากเลยนะ ก็น้องมินบอกว่าจะไปพักไป ไป พักผ่อนแล้วนะ ก็ไปแล้วนะน้องมินนี่ เจอกันใหม่นะน้องมินนี่บ๊ายบายนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องมินนี่เลยนะสำหรับวันนี้เราไปแล้วบ๊ายบาย